รูปแบบหรือโครงสร้างการปกครองท้องถิ่นมันควรจะเป็นยังไงครับหลังจากนี้ถ้ามันจะต้องเปลี่ยนหรืออันเดิมมันพอได้อยู่หรือถ้าจะเปลี่ยนมันควรจะเปลี่ยนเป็นยังไงครับพี่
คือผมคิดว่าอย่างแรกก่อนต้องบอกว่าอำนาจในการดูแลประชาชนอำนาจในการให้บริการสาธารณะต่างๆต้องกลับหัวกลับหางอำนาจในการดูแลประชาชนอำนาจในการดูแลส่วนบริการสาธารณะทุกอย่างในพื้นที่ต้องเป็นของการเมืองระดับที่ใกล้ชิดกับประชาชนที่สุดนั่นก็คือระดับเทศบาลหรือระดับอบต.แล้วแต่พื้นที่ที่คุณอยู่ข้อที่สองก็คือการจัดสรรงบประมาณต้องเป็นธรรมปัจจุบันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณของภาษีของรัฐเนี่ยนะครับส่งไปให้ส่วนกลางท้องถิ่นได้รับเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองยกตัวอย่างภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มวันนี้เราจ่ายอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราเดินไปเซเว่นไปซื้อน้ำนี่ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มถูกไหมฮะไปเติมน้ำมันต้องจ่ายภาษีสัมปทานมิตรถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราจ่ายภาษีทั้งหมดเลยแต่ภาษีทั้งหมดเนี่ยแบ่งคืนมาให้ท้องถิ่นแค่ สามสิบ เจ็ดสิบ เอาไปส่วนกลางแล้วให้ท้องถิ่นเนี่ยไปขอเคยได้ยินคำว่าสสต้องไปวิ่งหางบไหมครับเคยเห็นไหมครับนายกอบจนายกเทศบาลนายกอบตต้องไปของบใช่ไหมครับคือเอาไปกองไว้ที่กรุงเทพแล้วก็ให้คนวิ่งไปขอเอาไปกองไว้ที่กรุงเทพงบเนี่ยเอาไปกองไว้ข้างบนแล้วก็ให้คนข้างล่างเนี่ยในจังหวัดเนี่ยวิ่งไปขอขอมานี่แหละครับระบบอุปถัมภ์นี่แหละครับทำให้เกิดการเสียความเป็นอิสระทางการเมืองเพราะต้องไปเข้ากับระบบอุปถัมภ์เพื่อดึงงบมาพัฒนาพื้นที่ได้ดังนั้นถ้าคุณอยากพัฒนาพื้นที่เนี่ยคุณต้องสวามิภักดิ์ไม่งั้นก็ไม่มีงบมาพัฒนาพื้นที่ไม่งั้นก็ไม่มีผลงานให้กับประชาชนคุณต้องสวามิภักดิ์ทางการเมืองดังนั้นถ้าคุณตองถามว่ามันต้องทำอะไรจัดสรรภาษีให้เป็นธรรมครับถ้าจัดสรรภาษีเป็นธรรมท้องถิ่นมีภาษีเพียงพอที่จะจัดการขยะที่จะจัดการน้ำประปาที่จะจัดการโรงเรียนจัดการศูนย์เด็กเล็กจัดการสวนสาธารณะด้วยตัวเองถ้ามีงบประมาณเพียงพอเขาก็จะไม่ต้องไปหาผู้ว่าเขาไม่ต้องยืนกุมไข่ต่อหน้าผู้ว่าไม่ต้องสนใจในอำเภอที่เขาต้องไปหาผู้ว่าเพราะต้องพึ่งพิงกับงบประมาณจากผู้ว่างบประมาณจากนายอำเภอถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าต้องทำอะไรก็คือเอาอำนาจออกมาจากส่วนกลางเอางบประมาณออกจากส่วนกลางครับ
อืมอืม อืม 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 ทีนี้มันก็จะมีคำถามอีกเหมือนเดิมนะพี่ว่าเฮ้ยถ้าเอาอำนาจเอางบประมาณเอาไว้ท้องถิ่นเยอะๆเนี่ยมันจะไม่เกิดการคอร์รัปชันเหรอคำถามที่ผมอยากถามต่อไปคือกระบวนการตรวจสอบเพื่อให้ท้องถิ่นมันมีความโปร่งใสนะครับมันพอจะมีโมเดลหรือมีรูปแบบอะไรที่มันนอกเหนือจากที่มันเป็นอยู่ไหมครับพี่
คุณตองทำไมคุณถึงไม่มีความรู้สึกเป็นเจ้าข้อเจ้าของเทศบาลชัยภูมิคุณรู้สึกเป็นเจ้าข้อเจ้าของเทศบาลชัยภูมิไหม
เอ่อ ไม่ค่อยเป็นพี่เพราะว่ามันไม่มีอำนาจแล้วมันมันเหมือนมันเขาทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะคือเราเออ
ใช่เพราะคุณมองไม่เห็นไงว่าภาษีของคุณไปอยู่ที่นั่นไงถ้าจะตอบคำถามว่าแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันยังไงผมคิดว่าผมตอบสองประเด็นประเด็นแรกเนี่ยนะครับก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าท้องถิ่นโกงเป็นมายาคติแน่นอนที่สุดท้องถิ่นมันมีคดีเยอะแน่นอนก็ท้องถิ่นมันมีตั้ง
เออ
เจ็ดพัน แห่งอะทั่วประเทศอะดังนั้นถ้าจับโดยกรณีแน่นอนที่สุดท้องถิ่นมันมีกรณีคอร์รัปชันเยอะแยะไปหมดแต่ถ้าดูเม็ดเงินเนี่ยมันน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับคอร์รัปชันส่วนกลางคลองด่านเนี่ยคอร์รัปชันกันเป็นหมื่นนะฮะท้องถิ่นอบตละเจ็ดสิบล้านสามสิบล้านห้าสิบล้านมันคอร์รัปชันมันจะได้เท่าไหร่กันเชียวเหลืองบลงทุนปีละสามล้านห้าล้านคอร์รัปชัน
อืม อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามแสน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หกแสน แต่ส่วนกลางโครงการเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงที่ปลัดกระทรวงมี เงินสดอยู่ที่บ้านเป็นเก้าร้อยล้านเนี่ยเป็นหลายร้อยล้านเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมฮะคุณไปดูอธิบดีดิเวลาเขาเปิดเผยทรัพย์สินระดับปลัดที่เขาเปิดเผยทรัพย์สินนี่พวกอธิบดีพวกปลัดที่กรุงเทพนี่รวยกันเป็นร้อยล้านนะครับนึกออกไหมฮะดังนั้นเนี่ยมันเป็นมายาคติที่ชนชั้นนำต้องการโยนบาปให้นักการเมืองเขาโยนบาปให้นักการเมืองเสมอเปรียบเสมือนว่าข้าราชการดีถ่องแท้ทุกคนในขณะที่นักการเมืองทุกคนเลวต้องแสวงหาผลประโยชน์เราถูกทำให้เชื่อกับมายาคติอย่างนี้มานานผมต้องเรียนว่านักการเมืองก็เหมือนอาชีพอื่นนะฮะมีตำรวจที่ดีไหมครับในโลกนี้ในประเทศไทยมีไหมครับมีตำรวจที่เลวมีไหมมีนักการเมืองก็มีดีมีเลวเหมือนอาชีพอื่นแต่เราถูกเราถูกทำให้เข้าใจว่าบาปของประเทศนี้อยู่ที่นักการเมืองอย่างเดียวนะครับนั่นคือคำตอบข้อที่หนึ่งข้อที่สองครับถ้าเกิดว่าคุณเอาอำนาจและงบประมาณมาอยู่ที่พื้นที่จริงมันจะเกิดสำนึกของท้องถิ่นขึ้นสำนึกของการเป็นเจ้าของร่วมกันสำนึกการเป็นเจ้าของพื้นที่มันไม่เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะคุณไม่รู้ว่าภาษีของคุณจ่ายไปเท่าไหร่ที่ท้องถิ่นแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าภาษีส่วนใหญ่ของคุณจ่ายไปที่ท้องถิ่นอำนาจอยู่ที่ท้องถิ่นแล้วคุณปล่อยให้กลไกอย่างนี้มันเดิน สองสาม รอบโดยที่ส่วนกลางไม่ต้องมาสั่งว่าท้องถิ่นต้องสร้างสะพานตัวนี้ท้องถิ่นต้องสร้างเขื่อนตัวนี้ท้องถิ่นต้องสร้างถนนตัวนี้ปล่อยให้คนที่มาจากการเลือกตั้งเขาตัดสินใจกันเองปล่อยให้อย่างเงี้ยมันหมุนไปสักรอบสองรอบสี่ปีแปดปีมันจะเกิดสำนึกของประชาธิปไตยสำนึกของความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากขึ้นเมื่อเกิดสำนึกของความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในผืนดินของตัวเองสำนึกของการเข้าใจเรื่องภาษีของเราเองว่ามันเก็บแล้วไปเข้าท้องถิ่นประชาชนจะลุกขึ้นมาตรวจสอบคอร์รัปชันเองอย่าลืมนะครับในชนบทเนี่ยบ้านนายกอบตอยู่ที่ไหนคุณรู้นะครับนายกอบตเปลี่ยนเบนซ์นี่คุณรู้เลยนายกอบตนี่สร้างบ้านใหม่นี่คุณรู้เลยเพราะบ้านมันอยู่แค่นี้เองใช่ไหม
ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่ครับ
มันใกล้กับประชาชนดังนั้นผมต้องบอกว่าเรื่องคอร์รัปชันของท้องถิ่นข้อที่หนึ่งเป็นมายาคติ ท้องถิ่นไม่ได้คอร์รัปชันทุกที่เสมอไปนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติก็เหมือนอาชีพอื่นคือมีทั้งดีมีทั้งเลวแต่ถ้าพูดถึงปริมาณการคอร์รัปชันแล้วการเมืองระดับชาติมีปริมาณมีมูลค่าการคอร์รัปชันสูงกว่าท้องถิ่นเยอะมากข้อที่สองปล่อยให้กลไกประชาธิปไตยทำงานให้โอกาสประชาธิปไตยได้ทำงานหมุนวนไปหนึ่งรอบสองรอบประชาชนจะเติบโตและเรียนรู้กับอำนาจของตัวเองประชาชนจะเติบโตและเรียนรู้กับสิทธิเสรีภาพของเขาและจะเข้าใจเรื่องกลไกภาษีกลไกงบประมาณและเขาจะลุกขึ้นมาตรวจสอบด้วยตัวของเขาเอง
เราเห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยเส้นทางที่มันจะไปแบบนั้นได้มันต้องเปลี่ยนอะไรหลายอย่างพอสมควรทีนี้ถ้าอยากให้พี่ช่วยวิเคราะห์มุมอุปสรรคอะพี่อุปสรรคที่มันจะทำให้การยกเลิกรัฐรัฐราชการรวมศูนย์เนี่ยมันไปไม่ถึงเนี่ยมันมันจะมีตรงไหนได้บ้างที่มันสำคัญสำคัญ
เราต้องเข้าใจก่อนว่ารัฐราชการรวมศูนย์เป็นหนึ่งในกลไกของการรักษาอำนาจนำในสังคมไทยของชนชั้นนำอนุรักษ์นิยมเขามีเครื่องมือหลายตัวไม่ว่าจะเป็นกองทัพแน่นอนที่สุดไม่ว่าจะเป็นกลไกตุลาการกลไกองค์กรอิสระค่านิยมที่พวกเขาสร้างและผลิตซ้ำผ่านหนังสือเรียนและหนึ่งอันที่ผู้คนมักไม่ตระหนักถึง ที่เป็นกลไกในการค้ำยันอำนาจของกลุ่มชนชั้นนำอนุรักษ์นิยมก็คือเรื่องของระบบรัฐราชการรวมศูนย์ดังนั้นเวลาคุณพูดถึงระบบรัฐราชการรวมศูนย์เนี่ยคุณไม่ได้ต่อสู้กับระบบราชการอย่างเดียวแต่คุณกำลังต่อสู้กับระบบที่ค้ำยันอำนาจของชนชั้นนำในปัจจุบันไว้นึกออกไหมฮะพอพอพอเข้าใจสิ่งที่ผมพูดไหม
ครับ
นะฮะอย่างที่ผมบอกอ่ะมันมาตั้งแต่สองสี่สามห้าแล้วค่านิยมเนี่ยมันก็จะถูกผลิตซ้ำแบบนี้แหละผ่านผู้ใหญ่ผ่านกลไกผู้ใหญ่ผ่านกลไกอะไรแบบนะครับดังนั้นถ้าถามว่าอุปสรรคอะไรผมคิดว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยการต่อสู้เพื่อความกินดีอยู่ดีการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพของเราเองการต่อสู้เพื่ออนาคตที่ดีกว่านี้ของคนทุกคนและการยุติระบบรัฐราชการรวมศูนย์เป็นเรื่องเดียวกัน
โอ้อุปสรรค